ก็อต ริชชี่ ควงแขนเที่ยวมัลดีฟส์ลุ้นจะขอแต่งงานไหม คบหาดูใจกันมานาน สี่ ปีแล้วสำหรับคู่จิ้นที่เลื่อนสถานะมาเป็นคู่จริง อย่างหนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์กับนางเอกสาวริชชี่อรเนตรล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนกันไปเที่ยวมัลดีฟส์และได้ออกมาโพสต์คลิปทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับได้ชมกัน หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ กุ้งหอยปูปลาแถวนั้นสำลักความหวานตายหมดแล้ว หนุ่มหล่อสาวสวยรอรูปคู่มานานแล้วครับ เที่ยวให้สนุกนะครับ หนูริชคือสวยมาก ในชุดนี้ลูกต้องสั่งชาขาวละ เบาหวานขึ้น โอ้ยโอ้ยหวานมาก แต่ชอบนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เที่ยวพักผ่อนให้สนุกมีความสุขมากๆ กับทริปนี้นะคะ ทั้งคู่เลย ลงมาอีกอย่าแผ่ว เอาให้คนดูตายสนิท อย่าให้ตายแบบทรมาน